เรากำลังจะเดินไปกินข้าว สวัสดีทุกคนทุกท่าน เย็น เย็นวัน เย็นวันจันทร์เพื่อนๆค่ะ นี่เราผ่านร้านสปานิชร้านที่เรามากันประจำ อยากให้เพื่อนๆดู นี่สวนสาธารณะ คนเยอะมาก ไปกัน พ่อใหญ่กับลูกเดินไปข้างหน้า แม่สมศรีเดินข้างหลังแล้ววันนี้เราจะไปกินที่ชายนี่กันนะคะ ไป เดินไปค่ะ คุณลูกค่ะ ปั๊มน้ำมัน ซึ่งเราเคยเติมน้ำมันประจำแต่ช่วงนี้เขาปิด อยากให้เพื่อนๆดู คือสนามเด็กเล่นเปิดใหม่ คนเยอะมากเพื่อนๆไม่รู้เข้ามาจากไหนกัน ไม่รู้ว่าคนมาจากไหนเยอะมาก เยอะมากที่สุดเท่าที่เคยเห็น คือช่วงตอนนี้ก็ อ่า กำลังจะทุ่มหนึ่งอีกห้านาทีทุ่มหนึ่งแดดยังจ้าและคนเยอะมาก คนเยอะจริงๆ ไปด้วยกันกับแม่สมศรีพ่อใหญ่จะพาไปกิน อ่า ร้านอาหารจีน ซึ่งเราก็ไปกันประจำอยู่แล้ว เพราะว่ารสชาติที่เราจะสั่งก็คือ อ่า รสชาติจะคล้ายๆกับอาหารไทย นี่จะเป็นร้านที่เขาขาย อ่า ที่เขาขาย อ่า บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาจะเอารูปบ้านมาติด มีราคาบอกพร้อม ใครชอบแบบไหนเราก็ดูได้เลย นี่เริ่มตั้งแต่ sixteen thousand hundred hundred twenty thousand ชอบแบบไหนก็เลือกผ่านได้เลย แดดร่มลมตกช่วงหนึ่งทุ่ม เพื่อนๆผ่านต้นส้มด้วยนะคะ ต้นส้มที่นี่ดกมาก แต่ไม่มีคนเข้ามาเก็บกินนะ เพราะว่ารสชาติมันเปรี้ยวมากพี่น้องค่ะ ก็จะร่วงหล่นเกลื่อนเต็มพื้น ดกพอสมควรนะคะ ก็จะผ่าน ตรงนี้ก็เป็นที่ขายบ้าน เป็นสำนักงานขายบ้าน คือถ้าเราอยากจะขายบ้านเราก็มาลง มาลงขายได้เขาจะเป็นนายหน้า นี่เพื่อนๆค่ะ ถึงร้านอาหารชายนี่แล้ว บรรยากาศกรานไชน่าคนเยอะมาก รถไม่มีที่จอดเลยนะคะ ได้เดินมา เพราะว่าอยู่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเนาะ พ่อกับลูกก็เล่นกันไป เดินเล่นกันไปก่อนที่จะเข้าไป ร้านอาหารจีน นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศวันนี้ ช่วงหนึ่งทุ่ม อู้แดดอ่าธงชาติสเปนปลิวไสว Go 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 inside. พ่อใหญ่กับลูก เห็นเราจับกล้องขึ้นมาถ่ายก็มองหน้าเรานะ เพราะว่าเขากำลังจะเข้าไปในร้านแล้ว ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีในวันนี้นะคะ ไปกินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะ เอามือออก
Hast du da haben